สวัสดีครับเที่ยวอย่างเทพนะครับให้ทายวันนี้อยู่ไหน อยู่พิมายครับ วันนี้พี่เทพจะพามาดูพิมายในอีกมุมมองหนึ่งนะครับว่า พิมายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพี่นครวัดใช่ปะผมจะมา พามาดูว่าแล้วเขาส่งอะไรให้นครวัดบ้าง บอกเลยหลายอย่างเราทำก่อนอีก แล้วจุดแรกที่พี่เทพจะพามาชมนะครับว่าเราเนี่ย สร้างก่อนเป็น original ยังไงนะครับนครวัดเนี่ยเขาตามเรายังไงก็คือบริเวณจุดแรกเลยครับจุดสะพานนาคราชครับตรงนี้ สะพานนาคราชจะเป็นสะพานที่เขาแทนสายรุ้งนะครับเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์นะครับอย่าง คติการสร้างศาสนสถานแห่งนี้ก็คือหนึ่งเลยเขาจำลองเขาพระสุเมรุที่เป็นดั่งสวงสวรรค์นำมาไว้บนโลกมนุษย์นะครับดังนั้นจุดที่เริ่มศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็คือสะพานนาคนี้ครับถ้าเราก้าวขึ้นสะพานนาคไปนี่นะครับก็คือเราอะ ก้าวขึ้นจากโลกมนุษย์ขึ้นไปสู่โลกสวงสวรรค์แล้วนะครับตรงนี้นะครับแล้วสะพานนาคราชเนี่ย เราอะ ทำก่อนเขายังไงนะครับนี่ดูตรงนี้ดูเศียรนาคเศียรนาคเราเนี่ยจะเป็นนาคที่แบบแผ่พังพานแผ่มงกุฎอย่าลืมว่าพญานาคในช่วงแรกๆของอารยธรรมขอมเนี่ยมันเป็น ถ้าอย่างบ้านเราอะถ้าอย่างเก่าสุดก็คือนาคบาปวนบาปวนก็จะเป็นนาคหัวโล้นหัวโล้นก็คืองูเหมือนตามธรรมชาติแล้วก็จะมีที่เขาพระวิหารก็จะมีที่ปราสาทเมืองต่ำอย่างบ้านเรามีปราสาทเมืองต่ำที่เห็นชัดเลยนะครับก็เป็นนาคหัวโล้นเลยเป็นหัวกลมๆเลยเหมือนงูจริงๆเลยนะครับพอมาเป็นช่วงยุคบาปวนนะครับบาปวนลอยต่อระหว่างปลายๆต่อนครวัดต้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นของพิมายพิมายนี่ก็จะเป็นนาคที่สวมมงกุฎแล้วก็ติดกันทั้ง5เศียรมันก็เลยมีลักษณะคล้ายๆนาคที่แผ่พังพานหรือว่าเป็นงูที่แผ่แม่เบี้ยนั่นเองเนี่ยครับเราอะทำก่อนเขานะเนี่ยแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยนะครับก็คือบาปวนเนี่ยเขาจะเป็นนาคตามธรรมชาติใช่ไหมแล้วเป็นนาคที่แบบ วางกับพื้น พอวางกับพื้นเสร็จปุ๊บก็จะเป็นงูที่ทอดยาวลงมานะครับไม่ได้ยกสูงแบบนี้ ของเราพิมายเนี่ยเรายกขึ้นนาคขึ้นไปตั้งบนเสามันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเป็นราวบันไดไปนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยหนึ่งจุดที่เราทำก่อนแล้วเขาก็รับอิทธิพลเราไปนะครับเอาไปสร้างที่นครวัด อีกบริเวณหนึงก็คือตรงนี้ครับผมเสานะครับเสาโคปุระนะครับที่ยื่นออกมาแบบเปิดโล่งแบบนี้นะครับถ้าท่านใดไปเที่ยวที่นครวัดเนี่ยท่านก็จะเห็นนะครับว่านครวัดก็จะมีเสานะครับที่ยื่นออกมาจากโคปุระเนี่ยที่เป็นเสาเปิดโล่งๆแบบเนี้ยสองเสาเหมือนกันนะครับพิมายเราอ่ะก็ทำก่อนเก๋ไหมล่ะ โอ้โหเสาที่นี้ต้นใหญ่มากนะ อลังการมากครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับถือเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราทำก่อนนครวัดนะครับคืออะไรคือชลารูปกากบาทนะครับชลาเนี่ยเป็นรูปกากบาทคือยกพื้นทางเดินขึ้นมานะครับยกพื้นทางเดินขึ้นมาเพื่อที่จะเดินตรงไปสู่ประธานข้างในนู้นนะครับบริเวณตรงเนี้ยจริงๆแล้วบางคนนะคิดว่ามันเป็นสระน้ำแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สระน้ำนะครับที่พนมรุ้งนะเราเห็นเขาปลูกบัวปลูกอะไรเป็นสระน้ำอันนั้นคือความผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับคือน้ำมันขังเราก็เอาบัวไปปลูกพอเอาบัวไปปลูกเสร็จปุ๊บมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาจะทำการแบบว่าเหมือนเอาออกเสร็จปุ๊บก็มีคนไปโวยวายเขาว่าเอาออกทำไมมันสวยงามอะไรเงี้ยก็ทำให้เข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นสระน้ำจริงๆแล้วมันแทนทวีปทั้ง4นะครับเนี่ยชมพูทวีปแล้วตรงเนี้ยระหว่างทางเดินเนี่ยก็จะมีหลังคา ยาวไปตลอดแนวเพราะว่าตอนที่เขาบูรณะเนี่ยเขาเห็นหลังคากระเบื้องเนี่ยพังภาพลงมาทั้งแถบตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นตรงเนี้ยถ้าไปดูที่ปราสาทนครวัดอะตรงนครวัดเขาจะทำเลียนแบบเรานะครับเพราะว่านครวัดเขาจะปูด้วยหินนะครับด้านบนเนี่ยถ้าไปดูรูปมุมสูงอาจจะเห็นชัดเจนเลยตรงเนี้ยเราอะทำก่อนว่าเราเกิดก่อนนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยตลอดแนวทางเดินไปเนี้ยนะครับจะเป็นเสาไม้ขึ้นไปแล้วก็ปูกระเบื้องทางเดินตลอดแนวเลยถึงตรงนู้นนะครับไปถึงปางประธานเลยเนี่ยเราเขาพบเศษกระเบื้องเต็มไปหมดเลยตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็สลักสลาสวยงามนะมีลวดลายตลอดแนว ตัวนี้ยังไม่ชัดเนาะต้องไปดูวิดีโอจะพาไปดูชัดๆ นี่นะครับ ลวดลายตัวนี้ยังจะคมชัดอยู่ บริเวณที่สักลวดลายลงไปอย่างเงี้ยสลักว่าไงว่าสักมั้ง <laughs> ที่สลักลวดลายลงไปอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเป็นแบบสวงสวรรค์แหละเห็นไหมแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยก็คือทางเดินอยู่บนสวรรค์นี่ แต่ถ้าเราล่วงลงไปตุ๊บไปเรากลับสู่โลกมนุษย์ตามเดิม อ๋อต้นพิกุลตรงนี้อยู่หน้าปราสาทเลยนี่ ต้นพิกุล ซึ่งต้นพิกุลแบบนี้บอกเลยไม่ธรรมดานะเพราะว่าต้นพิกุลที่ปราสาทพิมายเนี่ยมันก็ เป็นต้นไม้ที่เกี่ยวเนื่องกับเขาเรียกว่าอะไรนะเกี่ยวเนื่องกับเหมือนชื่อเดิมที่อยู่ในจารึกนะครับชื่อเดิมเนี่ยเขาเรียกเมืองอะไรนะโฉกวกุลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งมันแปลว่าโฉกมันแปลว่าดงไหมวกุลอะไรไม่แปลว่าต้นดอกพิกุลอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นชื่อปราสาทยุคแรกๆหรือชื่อพื้นที่แห่งนี้ยุคแรกๆอาจจะไม่ใช่พิมายก็ได้มันอาจจะเป็นแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นดงพิกุลอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาไปสลักเป็นจารึกไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเห็นต้นพิกุลเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเพราะว่า แถวเนี้ยตั้งแต่ครั้งโบราณอดีตเป็นพันปีนะครับต้นพิกุลเยอะนะครับชื่อว่าดงพิกุลในทีเดียวเนี่ยนะ ต้นพิกุลเขามีกลิ่นหอมนะขนาดเล็กๆแค่เนี้ย โอ้โหหอมชัดเจนมากว้าว จริงๆมันบานแล้วมันสวยนะแต่พี่หาดอกที่มันบานๆไม่เจอนี่ดอกพิกุล หอมมากดอกพิกุลแต่ถ้าใครอยากสัมผัสดอกพิกุลแบบบานๆแบบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปที่อยุธยาได้มันจะมีวัดวัดหนึ่งชื่อว่าวัดส้มวัดส้มนั่นก็เป็นวัดแบบขอมเหมือนกันนะครับก็ไปดูลายปูนปั้นวัดส้มลายปูนปั้นสวยมากนะที่อยุธยา ที่วัดส้มอ่ะดอกพิกุลเพียบมีเปลให้นอนดมดอกพิกุลฉับๆเทพมองหาดอกพิกุลบานๆที่ ไม่เจอ พิมายนี่เป็นปราสาทที่ใหญ่สะใจพี่เทพจริงๆเนาะ ถ้าอยากเอาสวยงามเอาอะไรอะ ฝั่งโคราชเนี่ย ลายสลักลายอะไรยังไม่สวยเท่าฝั่งบุรีรัมย์ฝั่งอะไรอย่างนี้หรอกนะครับแต่ว่าบุรีรัมย์เขาได้สวยจริงอะไรจริงแต่เขาก็ได้ขนาดความย่อมขนาดอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้ามาโคราชมาพิมายอย่างเงี้ยสิ่งที่คุณจะได้เลยคืออะไร ความอลังการมันใหญ่ <laughs> มันใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดในไทยคิดว่าใหญ่ปะล่ะ ถ้าอยากไปชมความงดงามไปเลยบุรีรัมย์แต่ถ้าอยากชมความสะใจ มาพิมายนี่ นี่บริเวณตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรนะครับเป็นตัวปราสาทหรือว่าเป็นเศษอิฐเศษอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่า พิมายเนี่ยตอนที่เขารกร้างไปอ่ะ ตรงเนี้ยก็ถูกจับจองนะครับมันก็เกิดวัดขึ้นมาวัดพุทธนี่แหละวัดในสมัย อะไรนะ สมัยใหม่นี่แหละครับวัดเนี่ยก็เกิดขึ้นมานะครับแล้วเขาก็ขุดสระน้ำไว้ใช้ในวัดอย่างเงี้ย เนี่ยเพราะฉะนั้นจะมีสระน้ำด้วยกัน4สระนะครับที่พิมายเนี่ยซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับ อารยธรรมขอมที่นี่แต่ประการใดนะครับแล้วตรงนี้ก็คือเป็นฐานโบสถ์หรือฐานปราสาทสิ่งปลูกสร้างอะไรก็ไม่รู้จะอยู่ตรงเนี้ย นี่นะครับอย่างต่อมาที่พิมายส่งต่อให้นครวัดก็คือหลังคาระเบียงคดแบบนี้นะครับหลังคาระเบียงคดนะครับที่ยกพื้นขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้พูดถึงระเบียงคดก่อนนะระเบียงคดเนี่ยที่ยกพื้นขึ้นมาสูงๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีขอบหน้าต่างขอบอะไรแล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นประทุนเรือแบบเอาหินซ้อนกันเป็นโค้งๆวงโค้งแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือส่งต่อให้นครวัดอีกทีหนึ่งเพราะว่าในสมัยก่อนที่จะมีพวกเอาหินมาทำเป็นหลังคาทำเป็นอะไรอย่างเขาทำหลังคาเป็นกระเบื้องมาก่อนอย่างเขาพระวิหารอย่างเงี้ยก็หลังคามุงกระเบื้องเลยนะครับหรือปราสาทต่างๆอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นหลังคาที่เป็นทรงแบบ เป็นหินเลยอ่ะเนี่ยก็คือพิมายทำก่อนพิมายทำก่อนแล้วก็เป็นทำพนมรุ้งแล้วก็มาทำนครวัดนะครับอย่าลืมว่าพิมายเกิดก่อนนครวัดตั้ง50-60 ปีนะเนี่ยแล้วก็ กษัตริย์ที่ไปสร้างนครวัดที่ไปครองเมืองที่นู่นน่ะสุริยวรมันที่2พื้นเพท่านก็เป็นคนที่นี่นะครับเนี่ยอาจจะเป็นบ้านเกิดของท่านด้วยซ้ำนะครับเมื่อท่านไปครองราชย์ไปอะไรอย่างเงี้ยท่านก็เอาช่างเอาอันนู่นอันนี้ไปที่นู่นด้วยนะครับไปสร้างนะครับไปทำไปสร้างซะใหญ่โตเชียวนะครับเนี่ยก็เอาต้นแบบจากพิมายอย่างเงี้ยไปนะครับ แล้วเราจะสังเกตหลังคาเห็นไหมหลังคาของพิมายเนี่ยดูขนาดของหินขนาดของหินเขาจะเป็นหินที่ก้อนเล็กมากนะครับเนี่ย วางขึ้นวางขึ้นวางขึ้นพอเมื่อก้อนเล็กคืออะไรพอเขาผุก่อนเพราะอะไรเขาก็เลยพังถล่มได้ง่ายนะครับเนี่ยเราไม่ได้ตัดหินก้อนใหญ่เหมือนพวกปราสาทขอมแหล่งอื่นๆนะครับที่เขาจะสกัดหินก้อนใหญ่ๆมาเลยเนี่ยมันก็เป็นเหตุให้พิมายเราพังง่ายแล้วหินชนิดเนี้ยเป็นหินทรายสีแดงใช่ไหมหินทรายสีแดงเนี่ยเป็นหินทรายที่ผุก่อนได้ง่ายเป็นหินทรายเนื้อที่แบบ ทนทานน้อยที่สุดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้เขาก็รู้จุดนี้เหมือนกันนะครับแต่เขาก็ใช้เป็นส่วนประกอบประดับต่างๆแต่ว่าส่วนที่มันเป็นรับน้ำหนักต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้หินทรายสีขาวเห็นไหมมันก็เลยทำให้ปราสาทที่เนี่ยกลายเป็นสีทูโทนมันก็สวยแปลกตาไปอีกแบบเห็นไหมครับเนี่ย ผนังเอยอะไรเอยเนี่ยก็จะเป็นสีแดง พอสีแดงเสร็จปุ๊บขอบหน้าต่างขอบประตูลูกมะหวดเนี่ยถ้าอยู่ครบจะสวยมากนะครับเสาประดับขอบประตูต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนี่ฝั่งนี้เห็นชัดโคปุระ เนี่ย ยิ่งโคปุระจุดนี้นะครับเห็นชัดเลยถึงความสวยงามของเขาเห็นไหม นี่ งดงามมากเป็นสีแบบ ทูโทนนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมโคปุระตัวนี้ก็จะเป็นสีทูโทนสวยงาม นี่ตรงนี้เป็นจุดที่โชว์โบราณวัตถุกลางแจ้งนะครับก็เป็นทับหลังไปเลย ก็ อันไหนที่ติดอยู่กับตัวปราสาทก็ติดไว้นะครับอะไรที่ร่วงลงมาก็เก็บไว้ตรงนี้เพราะว่าถ้าจะเอาไปโชว์ทั้งหมดนี่ก็คือแบบต้องสถานที่ต้องใหญ่มากจริงๆครับนี่ โอ้ยอันนี้รูปช้างสวยมาก ช้างม้า นี่นะครับที่พิมายเนี่ยมีทับหลังงามๆแบบเนี้ยประมาณ170กว่าเลยนะครับ170กว่าชิ้นอย่างปราสาทตามที่เราไปเห็นเนี่ยก็จะเป็นปราสาทเล็กๆใช่ไหมก็จะมีทับหลังประมาณแบบปราสาทประธานถ้ามี3องค์ก็จะมีทับหลัง3อันอย่างนี้แล้วก็ถ้าเป็นแบบโคปุระ1อันก็จะปราสาทเต็มที่อ่ะมีทับหลังไม่เกิน5ชิ้นอะไรเนี่ยแต่พิมายอ่ะ170ดูแกะกันตาแตกขนาดไหนนะครับสมกับเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์มหิทธรปุระจริงๆนะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าราชวงศ์มหิทธรปุระเนี่ยมีความยิ่งใหญ่อยู่บริเวณแถบลุ่มแม่น้ำมูลนี่แหละแล้วเมืองที่ใหญ่ที่สุดมันเป็นเมืองพิมายเพราะนั้นราชวงศ์มหิทธรปุระเนี่ยก็เลยต้องเป็นที่พิมายนี่แหละนะครับที่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับฝั่งนู้นเขาก็มีเมืองพระนครของเขาไปฝั่งเราก็มีนี่แหละพิมายนี่แหละที่จะเป็นแบบศูนย์กลางความยิ่งใหญ่นะครับนี่แล้วความโดดเด่นของพิมายคืออะไรอีกนะครับนี่ราชสกุลช่างฝีมือฝั่งไทยนะนี่เห็นการคว้านนี่ไหม อันนี้ก็คือการคว้านจริงๆแล้วอ่ะ มันจะมีหินอ่ะลุกขึ้นมานูนขึ้นมาเป็นลูกบอลอย่างนี้เลยนะเนี่ยก็เป็นควานอะไรที่มันเป็นแบบลึกๆเว้าๆอะไรเงี้ยมันจะเจอที่พิมายเจอที่เมืองไทยอ่ะเยอะช่างบ้านเราอ่ะเก่งกว่าฝั่งนู้นเยอะนะครับเนี่ยอย่างว่าแล้วบ้านเราเป็น original <laughs> เนี่ยเขาควานได้ลึกมากเลยนะครับถ้าไปเห็นเนี่ยอย่างสีเทพเนี่ยอย่างปางสองพี่น้องอ่ะก็จะไปเห็นนะครับเนี่ย คว้านเหมือนคว้านสบู่อะไรเนี่ยเก่งจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นหินนะเนี่ย คิดเอาเถอะว่ามันต้องใช้การแบบแกะสลักอะไรอย่างนี้มากแบบอดทนมากแค่ไหนนะแล้วสมัยก่อนมันไม่มีอะไรนะเขาเรียกมันไม่มี เขาอะไรว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยอ่ะแล้วคุณอย่าลืมว่า อันเนี้ยก่อนที่เขาจะแกะมันไปติดตั้งที่บริเวณปราสาทเสร็จแล้วนะครับเขาถึงจะไปนั่งแกะสลักกันอีกทีนึงการแกะสลักเนี่ยถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหได้ลวดลายขนาดนี้170ชิ้นมานับเอาเลยนะ นอกจากนี้ก็ยังมีทับหลังที่ยังแกะไม่เสร็จด้วยนะครับเนี่ยเยอะเลย เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วส่วนใหญ่จะเป็นรูปบุคคลเยอะเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พิมายส่งเขาเรียกว่าส่งอะไรนะอิทธิพลให้กับทางฝั่งนู้นครับนครวัดอะไรอย่างเงี้ยก็คืออะไรก็คือรูปลายสลักครับคำถามว่ารูปลายสลักมันจะส่งผลยังไง เราอย่าลืมว่าสมัยบาปวนอย่างเงี้ยบาปวนเขาจะเป็นรูปคนรูปเถาวัลย์รูปเครือเถาพันพฤกษาอะไรอย่างเงี้ยจะมีรูปประกอบที่เป็นบุคคลน้อยมากๆเลยนะครับพอมาเป็นช่วงที่พิมายหรือส่งต่อเป็นพนมรุ้งก็ดีอะไรอย่างเงี้ยรูปบุคคลมันจะมากขึ้นนะครับมันจะเป็นบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรามเกียรติ์บุคคลเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยเยอะสลักรูปคนเยอะรูปวิถีชีวิตรูปอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากขึ้นนะครับเราเนี่ยทำก่อนนะครับเราก็ส่งผลไปทางนู้นนะครับแต่ทางนู้นเนี่ยเหมือนกับเขาใหญ่อลังการจริงแต่ว่าลายสลักเขาก็ไม่ปราณีตหรือลึกเท่าเรานะครับไปลองไปดูผนังที่เป็นกวนเกษียรสมุทรที่นครวัดสิมันจะผิวเผินมากหรือขบวนทัพของพระเจ้าสุริยะวรมันที่2หรือเสียมกุกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นลายสลักที่แบบนูนต่ำแบบนูนต่ำมากนะครับแทบจะไม่เห็นการนูนด้วยซ้ำถ้าไม่สังเกตดีๆแต่ผิดกับพิมายเนี่ยจะสลักแบบลงลึกบุคคลก็คือบุคคลจะลอยออกมาเลยนะครับอย่างเครือเถาต้นไม้อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยที่มันแบบมันลึกอะลึกจนแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงมันแบบปานีตมากนะครับเนี่ยอย่างรูปบุคคลเห็นไหมครับนี่เขาก็จะเป็นรูปบุคคลมีรูปลิงมีอะไรอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเนี่ยยิ่งชัดอันนี้เป็นรูปพระพุทธเจ้าเนาะ เนี่ยครับ กองทัพ อันนี้ใครตีความเก่งมาดูนะเนี่ยก็จะเป็น รามเกียรติ์อันนี้เป็นลิงนะครับเนี่ยกองทัพเป็นลิงหน้าลิงเลย นี่ กองทัพหนุมานหรือเปล่าไม่แน่ใจนู่น ตรงนู้นก็จะมีอีก มาดูปราสาทขอมอ่ะไม่ใช่จะมาดูแต่ความยิ่งใหญ่ความอลังการหรือถ่ายรูปสวยอย่างเดียวเรื่องราวต่างๆที่เขาจะสื่อในทับหลังในลายสลักต่างๆนี่ก็ดูสนุกเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ที่พี่เทพบอกไงยุคแรกๆที่เป็นบาปวนเนี่ยบาปวนไปปลายเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม เป็นรูปเทพรูปอะไรก็ว่าไปแล้วก็ยืนอยู่เหนือหน้าการนะครับแล้วก็จะมีลายพันพฤกษานะครับนี่ รอบๆอย่างนี้คลายพ่นเป็นท่อนอุบะร้อยลงมาอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นยุคแรกๆนะครับ และนี่แหละครับแล้วจุดหลักๆ จุดหนึ่งที่ถือเป็น signature เลยนะครับของสกุลช่างพิมายนะครับแล้วก็เกิดขึ้นในยุคพิมายยุคแรกเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือ เนี่ยแหละครับกีบขนุนตรงนี้เห็นไหมครับจากปราสาทที่จะเป็นรูปแบบตั้งตรงอย่างนี้นะครับเขาก็จะตั้งตรงเป็นทำซ้อนชั้นซ้อนชั้นก็คือจะซ้อนชั้นปราสาทขึ้นไปอย่างเงี้ยครับที่อื่นเนี่ยเขาก็จะปักกีบขนุนเป็นแนวเส้นตรงตั้งขึ้นแบบนี้นะครับแต่พิมายไม่ครับพิมายหักเข้าข้างในเล็กน้อยพอหักเข้าข้างในเล็กน้อยมันก็เลยกลายเป็นทรงพุ่มชะลูดขึ้นไปอย่างนี้สวยงามมากไม่มีปราสาทขอมในยุคไหนทำแบบนี้นะครับและพิมายเนี่ยก็ทำถึง มากๆแล้วก็ส่งต่อรูปแบบเนี้ยไปให้นครวัดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นยอดปางนครวัดที่มีหลายๆยอดนั่นแหละเขาก็จะทำทรงพุ่มสอบเข้าแบบนี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ศิลปะของพิมายเนี่ย เอาจริงๆนะที่ฝรั่งเศสมันเขียนตำราอะไรต่างๆว่าเป็นศิลปะยุคบาปวนยุคพิมายยุคอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีที่แหว่งๆไปก็คือยุคพิมายนี่แหละมันก็จะเป็นแบบเขาก็เอาไปไว้เป็นบาปวนตอนปลายนครวัดตอนต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พิมายอ่ะมันอยู่ตรงกลางนึกออกไหมแล้วเป็นพิมายมันเป็นจุดกำเนิดเอารวมของบาปวนนะครับเอามาแบบปรับ adapt จะเป็นพิมายพิมายปุ๊บส่งต่อให้นครวัดเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยนครวัดเองอ่ะเขาก็ไม่น่าเรียกศิลปะนครวัดเขาน่าจะเรียกศิลปะแบบพิมายนะครับเพราะว่าพิมายก็เป็นการเริ่มเรื่องอย่างทับหลังต่างๆเนี่ยที่เป็นเล่าเรื่องกับรูปแบบ อะไรนะวิถีชีวิตรูปคนรูปอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยครับพิมายอ่ะก็เป็นคนเริ่มก่อนนะครับเพราะอย่าลืมว่าถ้าเป็นบาปวนเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกแบบ หน้าการเป็นเทพคายท่อนพวงอุบะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเป็นพิมายมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเป็นยุคแรกเริ่มที่แกะสลักเรื่องราวเป็นรูปคนนะครับบุคคลชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยอย่างนครวัดก็เอาไปสมัครสลักเป็นรูปแบบกองทัพเสียมกุกกองทัพอะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปคนอื่นๆบ้างที่ไม่ใช่เทพนะครับเนี่ย พิมายก็เป็นจุดเริ่มต้นอีกอยู่ดีนะครับเดี๋ยวพาไป อันนี้เป็นชิ้นส่วนของคานนะครับคานที่เป็นเสามันจะตั้งขึ้นแล้วก็มีคานยื่นออกมาแล้วตัวนี้ก็จะโป่งฝั่งหนึ่งใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยที่นครวัดอ่ะเขาก็เลยเอาเขาบอกว่าเทคนิคนี้ไปใช้มันก็จะเหมือนกับว่าทำเหมือนกับผนังด้านหนึ่งทึบผนังด้านหนึ่งโป่งได้นะครับเนี่ยก็พัฒนาไปนะครับส่วนด้านหลังนี่เป็นอันนี้หมดเลย ชิ้นส่วนหลังคา เต็มเลย เอาจริงอะชิ้นส่วนเหลือเยอะหินก็เหลือเยอะขนาดนี้อยากให้บูรณะ โคปุระ สัก เหมือนแบบสักจุดหนึ่งอะให้มันแบบสมบูรณ์เต็มองค์ขึ้นไปเลยอะไรอย่างนี้นะ เหมือนพนมวันไงพนมวันก็ต่อยอดขึ้นไปใหม่เลยนะครับหรืออย่างสดกก๊อกธมสดกก๊อกธมเนี่ยความอลังการอย่างหนึ่งคืออะไรแทบจะสร้างปางประธานขึ้นมาใหม่เลยนะครับจากชิ้นส่วนที่เหลืออยู่ไปถึง 5% ด้วยซ้ำมั้ง ก็ทึ่งเหมือนกันเนาะหินบางก้อนเนี่ยใหญ่เท่าตู้เย็นเลยนะแล้วสมัยโบราณนะเขาไปสกัดหินอย่างเงี้ยแล้วก็ชักลากจูงมาแต่ไหนไม่รู้นะกว่าจะเอามาสกัดให้เรียบกว่าจะมาขึ้นรูปกว่าจะมาสลักลาย อันนี้ส่วนคานของโคปุระเต็มเลยนี่ สลักลายเรียบร้อย หอม หอมลูกตาลมาก ลูกตาลอยู่ตรงนี้นะนี่ต้นตาล ต้นตาล ใครมาเดินเที่ยวชมอย่างไปเทียบระวังตาลมันตกใส่หัวด้วยอย่างแลดูจะร่วงลงมาเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นเราจะหลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณเส้นทางตรงนี้นะครับกว่าลูกตาลร่วงใส่หัว นี่ดูเขาสลัก คมชัดลึกมาก เต็มเลยเสาคาน ชิ้นส่วนหลังคานะครับนี่หลังคาที่เป็นประทุนเรืออันนี้สงสัยจะเป็นด้านบนสุดด้านบนสุดก็จะประดับบาลีละด้านบนนี่นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็สันนิษฐานได้ว่าหลังคาของพิมายนะครับจะเป็นร่องแบบนี้เลยทำเลียนแบบร่องกระเบื้องนะครับนี่ สวยมาก นี่ครับ ตัวนี้คือส่วนยอดของหลังคาละตัวนี้ก็เป็นรูช่องประดับบาลี ลูกตาลแสดงว่าต้นตาลอยู่ตรงนี้ นี่นะครับเสาะเป็นร่องแบบนี้ เหมือนไหม เหมือนที่นครวัดเลย อันนี้เป็นชิ้นส่วนเสาโคปุระนะครับเห็นไหมเสาที่เป็นเสาต้นสูงๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็ประกอบจากหินหลายก้อนนะครับเนี่ย มีฐานมีด้านบนแล้วก็มีหินตรงกลางขึ้นไป นู่นนะเสาแบบอันนั้นอ่ะเนี่ยเสาแบบเนี้ย เนี่ยเพราะฉะนั้นคุยได้เลยนะครับพิมายเนี่ยเกิดก่อนนครวัดแล้วเราก็ส่งต่ออารยธรรมต่างๆให้นครวัดเยอะมากถ้าไม่มีพิมายในวันนี้ไม่มีสุริยะวรมันที่เป็นคนพิมายนะครับก็จะไม่มีนครวัดเลยนะครับเพราะว่าพอคนฝั่งนี้ได้ไปครองนครฝั่งนู้นท่านก็เริ่มสร้างสิ่งใหญ่โตอลังการอย่างนครวัดเนี่ยสุริยะวรมันที่2เป็นคนสร้างก็คือคนพิมายนะครับ ชัยวรมันที่7ที่สร้างนครธมก็เป็นคนพิมายเหมือนกันเพราะฉะนั้นความยิ่งใหญ่มันเริ่มจากบริเวณนี้หมดเลยแล้วก็ไปยิ่งใหญ่อยู่บริเวณนู้นนะครับเพราะฉะนั้นเราคนไทยอย่างเงี้ยเราภูมิใจได้เลยว่าเราเป็นจุดกำเนิดของอะไรหลายๆอย่างนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทริปนี้พี่เทพก็พามาดูนะครับ รูปแบบศิลปะนะครับที่เราเนี่ยสร้างแล้วก็ส่งต่อความยิ่งใหญ่ให้กับนครวัดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ไม่ได้มาทำคลิปแบบยกตนข่มท่านหรืออะไรอย่างนี้นะแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ทำให้เราทราบว่าเนี่ยนครวัดที่ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยมันก็เริ่มอะไรมาจากเล็กๆแบบนี้แหละอย่างพิมายเนี่ยก็มีอิทธิพลส่งให้นครวัดสูงมากสูงจนแบบ เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าฝรั่งเศสไม่มาแบ่งถ้าเรายังได้เสียมราชได้ อะไรอย่างเงี้ยอยู่อะนครวัดนครธมเป็นของเราอยู่อะ รูปแบบศิลปะมันก็จะอาจจะเปลี่ยนไปมันอาจจะไม่มี ศิลปะนครวัดก็ได้มันอาจจะเป็นศิลปะพิมายก็ได้เพราะว่าเราอะ เป็นต้นฉบับแล้วเราก็ส่งต่อให้เขาเราเป็นคนที่พลิกแพลงอะไรหลายๆอย่างจนกลายเป็นนครวัดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่มันแบ่งไงมันแบ่งไทย แบ่งกัมพูชาออกจากกันไงพอจะมาอ้างอิงจากไทยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยต้องกลายเป็นศิลปะนครวัดพิมายก็เลยกลายเป็น ร่องหนึ่งระหว่างบาปวนกับนครวัดไปนะครับ ไม่ใช่มาแต่ตัวปราสาทนะออกมาถ่ายรูปข้างนอกด้วยยิ่งด้านหลังปราสาทเนี่ยสวยมากนะครับออกมาถ่ายรูปเล่นออกมาอะไรอย่างนี้ก็ เหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้พี่เทพด้วยนะครับ ถ้าอยากให้มาพิมายตรงไหนอีกก็บอกได้ <laughs> อยากมาเองด้วยเหมือนกัน ช่วงนี้เวลาน้อยไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะครับงานยุ่ง ก็ขอบคุณที่ยังรับชมกันอยู่เนาะถ้าคลิปนี้พี่เทพพูดผิดพลาดประการใดหรือมีอะไรที่มันตกหล่นอย่างเงี้ยพี่เทพก็ขออภัยด้วยเนาะบางทีพี่เทพแบบ มันอ่านเยอะอะบางทีไปร้อยที่พี่เทพก็ศึกษาร้อยเรื่องแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยมันชอบส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบไม่เป๊ะไม่ตรงอะไรตามที่แบบ ศึกษามาอะไรนักหนาหรอกแต่ว่ามันไม่ได้ผิดจนขนาดที่ต้องมายิงพี่เทพทิ้งหรอก <laughs> พิมายนี่เป็นปราสาทที่พี่เทพเดินเล่นได้ทั้งวันจริงๆเนาะมันมีอะไรให้ดูเยอะแล้วสมมติพักตรงนี้นึกออกไปดูตรงนั้น <laughs> พักตรงนั้นนึกออกมาดูตรงนี้อีก